สวัสดีค่ะน้าใน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาหน่อยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็มาติดตามแนวทางความฝันกับน้าในอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งงวดผ่านมาเลขน้าในหนึ่งแปดเนาะ เต็มๆเนาะน้าในเนาะมารอบนี้ก็ได้ยินว่าน้าในเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเป็นจั่งใดน้าในรอบนี้ฝันว่าจั่งใด
ฝันเห็นเรือนหลังเก่าเรือนไม้สองชั้น ฝันเห็นพ่ออยู่หน้าเรือนพ่อนั่งอยู่หน้าบ้าน แต่บ่ได้คุยได้หยังกันกับเพิ่นดอก คือจั่งอยากส้มบักขาม คนก็คนก็หลายจักไผเป็นไผบ่รู้หน้ารู้ตาไผดอก ย่างกายเรือนแต่กี้เรือนบ่ทางลาดยางนะเรือนเก่าเก่าเรือนสองชั้นเรือนไม้นะ
ค่ะ
ก็ไปถามเลขนำพ่อดอก ก็ ความฝันนี่ก็ ก็สิตีเป็นเลขก็จักสิตีจั่งใดก็สิเว้านำว่าก็สิตี พ.ศ. ซื้อ พ.ศ. พ่อเจ้าของนั่นล่ะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหกเนาะ พ.ศ. เพิ่น
ค่ะ
สองสี่แปดหก
สองสี่แปดหก พ.ศ. พ่อ
ค่ะ
ก็บ้านเลขที่แค่นั้นล่ะมั้งบ้านเลขที่ก็หนึ่งสองศูนย์เพราะว่าเรือนบ้านเลขที่ มันเคยออกอยู่ในปีหนึ่งศูนย์สอง เลขมีศูนย์บ่แน่มันอาจจะมาอีกก็ได้
หนึ่งสองศูนย์บ้านเลขที่
แม่น
แต่ว่าพศเกิดพ่อนั่นสองสี่แปดหก
สองสี่แปด
มารอบนี้ใส่เสื้อบ่น้าใน
ใส่เสื้อจั่งซี้
เที่ยวนี้ใส่เสื้อมาพร้อมเนาะ เพราะว่า เท่าที่มาติดตามส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นสิบ่นุ่งเสื้อเนาะน้าในเนาะ
แม่น
มารอบนี้ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อบ่ปากบ่เว้าหยังเห็นกันอยู่ก็คือจั่งเห็นกันนั่งอยู่นำกันแต่บ่ได้ถามอิหยังเพิ่นก็คือจั่งว่าอยากส้มอยากกินส้มนี่นะ
ค่ะ
อยากส้มอยากกินส้มบักขามเพิ่นก็เก็บบักขามอ่อนไว้ข้างเรือนห้อยไว้ห้อยไว้เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วย ขามน่ะขามดิบ
บักขามนั่นก็ห้อยเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่
แม่นห้อยไว้
เพิ่นได้กินบ่คะบัดนี้
ก็เฮ็ดก็คือจั่งอยากกินส้มกินหยังก็บ่ได้ปากกับเพิ่นเดะก็หาแจ่วหาหยังซงอยากกินบักขามก็เห็นพ่อพ่อก็นั่งอยู่แต่หั้นบ่ได้ปากเว้าเว้านำกันกับเพิ่นน่ะบ่ได้คุยหยังเลย
ค่ะ
แต่คนก็ย่างผ่านไปผ่านมาหลายจักไผเป็นไผบ่รู้คน จักสิไป
เพิ่น มามาก็มานั่งอยู่บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าเรือนสองชั้นเรือนไม้แต่กี้นะ
ค่ะ คนหลาย
ก็คือ คนหลายกายไปกายมาก็บ่ได้ถามได้หยังกันดอก
มัน
ค่ะ
อ๋อ มีการมีงานบ่น้าใน
ก็คือจั่งจักสิมีงานอิหยังคือจั่งสิมีหมอลำอยู่เรือนอีเหลี่ยมนี่ล่ะ
อ
มีหมอืลำอยู่เรือนน่ะเรือนปูนอันสีฟ้าฟ้าน่ะเอ้ยสีชมพูน่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
จักบ้านเลขที่เขาเท่าใดบ่รู้คือกัน
แต่ว่าอายุพ่อนี่จักปีคะน้าใน ตอนเพิ่นเสีย
สองพันห้าร้อยแปดสิบหกเลาสิได้จักปี
เลาเสียตอน พ.ศ. เท่าใด
เลาเสียจำบ่ได้คือกัน แต่ว่าเขียนไว้อยู่กำแพงหน้าวัดอยู่พ่อสายรถไฟ เสียวันที่เท่าใดบ่จำบ่ได้
โอ้
ก่อนปีใหม่ประมาณวันที่เท่าใดดอกวันที่สิบสอง
สองปี
วันที่สิบสองมกราคม
อืม
พ่ออายุหกสิบสองปีเนาะค่ะเนาะ คุณยายเพิ่นว่า
ตอนเลาเสียบ่แม่
ตอนตอนเพิ่นเสียอายุหกสิบสองปี คุณยายเพิ่นว่า
อืมค่ะ หกสิบสองปีเนาะ เว้าแค่ว่าเพิ่นอยากกินส้ม
แม่นเพิ่นก็จะกินส้มจะกินส้มบักขาม
ค่ะ น้าในก็เฮ็ดแจ่วเฮ็ด
เฮ็ดแจ่วให้เพิ่นเออ
จูให้เพิ่นกิน บักขามก็ได้ให้พร้อม
ขามมันก็ห้อยเป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วย
บ่ได้อยู่ในต้นบ่น้าใน
เพิ่นเก็บลงมาไว้แต่ไสดอกเพิ่นมัดใส่เอาเสือกมัดห้อยไว้ห้อยไว้ห้อยไว้
โอ้ห้อยไว้จุ้มไว้
เออ
โอ้
เป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วยก็ขีดว่ามันดิบมันดิบขามดิบมันขามสุก
อื ม ค่ะ
ฝันแปลกๆ
และ และเอาเอามีดและเอามือขีดเบิ่งเอาเล็บขูด
เอาเล็บขูดเบิ่งว่ามันสุกมันดิบนะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
มันล่ะมันก็ดิบ
โอ
ว่าดิบอยู่ว่าจั่ง้ซี้เพิ่นก็บ่ปาก
ค่ะ
ก็จั่งว่าก็จั่งฝันม่วนอยู่ใดมีหมอลำแต่บ่ไป
อืม แต่ว่ารอบนี้นี่บ่ทันได้เห็นในกระดาษคือเก่าเนาะ
บ่ทันได้เห็นในกระดาษ
แต่ว่าเห็นเป็นความฝัน ฝันเห็นพ่อ
ครับ
บ้านหลังเก่านี่หรือเลขสิมาตัวเก่าบ่น้าใน
ก็จั่งว่าติล่ะ
อื
บ้านหลังเก่า
ม ค่ะ
แต่น้อยน้อยพู้นเรือนสองชั้นเรือนไม้เพิ่น
อ๋อ
แต่
เลี้ยงหมูใต้ตารางเรือน
ค่ะ
แต่ว่าก็กันไว้นำแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันก็กันเก้าสองไว้นำแหน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุพ่อนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นพ่อเนาะ
อืม แม่น แม่น แม่น
ส่วนมากที่เพิ่นมานี่
เพิ่นสิบอกเลขเป็นโตโตเลย
อื
แต่บ่ได้คุยกัน
อืม
ม
ก็จั่งใดบ่ได้ถามเลขนำเพิ่นเพิ่นบอกเลขบอกถูกซุเทื่อบอกสามเทื่อมาเที่ยวนั้นมาแก้เสื้อมาย้านด่าเพิ่นเพิ่นบ่มาบอกเลขจักเทื่อเลย
ค่ะ
โอ้
บอกสามแปดออกสามแปดโตโตเลยบ่ได้กลับเลย
ค่ะ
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 บอกถูกแต่เอื้อยอ้ายซื้อนำอยู่
มายามใดก็บอกเลขถูกยามนั้น
บอกถูกยามนั้น
แต่ว่ารอบนี้รอบนี้บ่ได้ถาม
บอกให้แม่ฟังพร้อมบอกเอื้อยเอื้อยอ้ายถูกอยู่กรุงเทพ
อืม
เลาบอก
ค่ะ
ค่ะ
พอบอกเลขแหน่เพิ่นก็บอก
ค่ะ
แต่บ่ย้านเพิ่นแต่มื้อนั้นจั่งจั่งย้านเพิ่นไล่เพิ่นหนี
อืม
ย้านเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยบ่มาบอกจักเทื่อแต่หากฝันฝันเห็นเลาซุมื้อเลยถามกัน
แม่นอยู่ น้าในเพิ่นเคยฝันอยู่เทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่น เพิ่นย้านเนาะ เพิ่นก็ได้แก้ให้ฟังอยู่ว่าไล่ ไล่เพิ่นหนีเนาะตอนนั้นเนาะ
อืมไล่เพิ่นหนี
จำได้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่แต่ว่าบ่เคยบอกเลข
แม่นก็เห็นกันธรรมดาคือจั่งเรานั่งกันจั่งซี้
ค่ะเหมือนมาส่องเบิ่งลูกเบิ่งเต้านี่เนาะน้าในเนาะค่ะ
อืมมาส่องเรือนส่องทาง
มาส่องเรือนส่องซานนี่ล่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าเอาตัวเลขเกี่ยวกับพ่อนี่ล่ะเนาะน้าในเนาะค่ะก็อายุพ.ศ. เกิดแล้วก็บ้านเลขที่หลังเก่าเนาะที่เพิ่นมีความฝันนั่นฝันเห็นเนาะน้าในค่ะตัวเลขที่ให้มานี่น้าในมักตัวใดแรง
มักบ่ซุโตนั่นล่ะ
เท่าๆกันเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะค่ะความฝันของน้าในมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีส่ำนี้ล่ะครับเทื่อหน้าจั่งค่อยจั่งว่ากันใหม่
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าในหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าในเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีพอค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดแจ่วให้ผีพอกินส้มบักขามค่ะก็เลยตีเป็นตัวเลขว่าอาจจะมาพ่อสอเกิดของพ่อเพิ่นก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะพ่อสอเกิดนี่สองสี่แปดหกค่ะบ้านเลขที่นี่หนึ่งสองศูนย์เนาะค่ะเนาะอายุของพ่อตอนที่เสียชีวิตนั่นก็คือ หกสิบสองปีค่ะท่านผู้ชมก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะเลขหกกับเลขเก้านี่มันตัวเดียวกันกับกันไว้นำค่ะเก้าสองค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางของน้าในที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของน้าในเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีพอค่ะพ่อโสเกิดสองสี่แปดหกค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ค่ะอายุพอตอนที่เสียชีวิตไปแล้วหกสิบสองปีค่ะท่านผู้ชมกันไว้ก็คือเก่าสองเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ